ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ล่าสุด และละเอียดที่สุดของคุณวันนี้เราจะพาคุณมาดูเจาะลึกกับ Isuzu D-Max 44 รุ่นปี 2025 รถกระบะที่สร้างมาให้แข็งแกร่งดีไซน์ ที่พัฒนาให้ดูทันสมัยขึ้น พร้อมฟีเจอร์จัดเต็มที่ทำให้มันยืนหยัดสู้กับคู่แข่งระดับแนวหน้าได้อย่างไม่อายใคร เริ่มกันที่สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเลย ภายนอกของรถ D-Max 2025 ยังคงรักษาดีไซน์ ที่ดุดันตามแบบฉบับของ Isuzu ไว้แต่คราวนี้มีความเฉียบคม และดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยโครเมียมหรือสีดำด้านขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบให้คมชัดมากขึ้น พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลดที่ช่วยยอเพิ่มความปลอดภัย และยังดูหรูหราทันสมัยฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายชัดเจนขอบซุ้มล้อดูแข็งแกร่ง ระยะความสูงจากพื้นเพิ่มความมั่นใจในการลุยทางสมบุกสมบันด้านท้ายของรถเรียบง่ายแต่ใช้งอ หานอได้ดีมาพร้อมไฟท้ายเลดและฝาท้ายที่เปิดปิดง่าย โดยในบางรุ่นมีระบบช่วยผ่อนแรงเปิดฝาท้ายด้วยล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ในรุ่นบนช่วยให้รถดูมีมิติมากขึ้น พร้อมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและบันไดข้างที่เสริมลุกพร้อมลุยอย่างแท้จริง ในส่วนของเครื่องยนต์ D-Max ยังคงไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตร ให้กำลังประมาณ 187 แรงม้า และแรงบิด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ซึ่งให้สมรรถนะที่มั่นใจได้ทั้งบนทางหลวง และเส้นทางขรุขระระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Shift on the FLY ช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนโหมดระหว่าง 2H 4H และ 4L ได้ โดยไม่ต้องหยุดรถอีก ทั้งยังมีดิฟล็อกหลังที่ช่วยให้ผ่านเส้นทางโหดๆ ได้อย่างมั่นใจช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นแม้บนถนนขรุขระและพวงมาลัยก็มีความเบาเกินคาดสำหรับรถกระบะทำให้ควบคุมในพื้นที่แคบได้อย่างง่ายดาย สายออฟโรดจะต้องถูกใจแน่นอน เพราะมุมปะทะและมุมจากของรถทำได้ดีรวม ถึงสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 800 มิลลิเมตร ความสามารถในการลากจูงสูงสุดอยู่ที่ 3.5 ตัน และรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ประมาณ 1 ตันขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยไม่ว่าคุณจะขนของหนักในไซต์งานหรือไปตั้งแคมป์สุดสัปดาห์ D-Max ก็พร้อมตอบโจทย์อย่างไม่มีปัญหา ภายในห้องโดยสารของ D-Max รุ่นปี 2025 มีความพรีเมียม และหรูหราขึ้นมาก เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ เห็นได้ชัดว่า Isuzu ใส่ใจในรายละเอียด และยกระดับคุณภาพขึ้นอย่างจริงจังแผงคอนโซลหน้าออกแบบได้เรียบหรูทันสมัย ใช้วัสดุแบบนุ่มมือในหลายจุดที่สัมผัสบ่อยทุกอย่างดูลงตัวและประกอบมาอย่างงอแน่นหนาตรงกลางมีหน้าจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การใช้งานลื่นไหล และเข้าใจง่ายส่วนรุ่นบนๆยังมีจอแสดงผลดิจิทัล ขนาด 7 นิ้ว หลังพวงมาลัยที่แสดงข้อมูลรถการนำทางและอื่นๆ ได้อย่างชัดเจนและประ พับแต่งได้ตามต้องการ เบาะนั่งก็ให้ความสบายและรองรับสรีระได้ดี โดยเฉพาะในรุ่นท็อปที่เป็นเบาะหนังเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า และยังมีระบบทำความร้อนอีกด้วยที่นั่งด้านหลังในรุ่น Double Cab ก็กว้างขวางเกินคาดมีพื้นที่วางขา และศีรษะเพียงพอแม้สำหรับผู้โดยสารตัวสูงมีพอร์ต USB หลายจุดระบบเสียงที่ดีใช้ได้ และยังมีที่เก็บของรอบคันทำให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย ด้านความปลอดภัย อีซูซุจัดเต็มให้กับ D-Max รุ่นนี้ด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงครบชุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินและอีกหลายอย่างถือเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากที่รถกระบะสายลุยคันนี้มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับนี้ทำให้ใช้งานได้ทั้งในงานหนักงานลุย และสำหรับครอบครัว มาดูเรื่องราคากันบ้าง D-Max ปี 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเพื่อตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการใช้งานทั่วไป และสายลุยตัวจริงในหลายประเทศรุ่นเริ่มต้นแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ 4x2 มีราคาอยู่ราวๆ 35,000 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนรุ่นท็อปแบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 พร้อมออปชั่นจัดเต็มจะอยู่ที่ประมาณ 55,000 ดอลลาร์ ในราคานี้คุณจะได้รถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานใช้งานได้นานซ่อมบำรุงน้อย และแน่นอนว่าอีซูซุมีชื่อเสียงด้านความคุ้มค่ามายาวนาน แถมยังขายต่อได้ราคาดีอีกด้วย แล้ว D-Max 4x4 ปี 2025 คันนี้คุ้มค่ากับเงินที่คุณจ่ายหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ผสานระหว่างความแข็งแกร่งความสะดวกสบายเทคโนโลยีทันสมัย และความสามารถในการลุยแบบจริงจังในราคาที่จับต้องได้ คำตอบคือคุ้มแน่นอนมันอาจจะไม่ได้หรูหราเท่ารถกระบะบางแบรนด์ จากอเมริกาแต่ในเรื่องความทนความจริงจัง และใช้งานได้จริง D-Max ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ขอบคุณที่รับชม NG Auto Review ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากคุณมีคำถามหรืออยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวต่อไปคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้ว เจอกันในคลิปหน้า